ขนาดนั้นมันจะกลัวบอก บอก คุณแม่เขาน่าจะกลัว เขาจะโชว์อะไรหรือไง ไม่น่าเจ็บ บ้า
อ่าก็จะมีนักประดาน้ำสามท่านนะคะ ลงมาทำการแสดงโชว์ ป้อนอาหารให้กับเจ้าปลาฉลามให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ
โอ้แล้ว
เอาไอ้โถงตายแล้ว
น่ากลัวคือแบบ แบบอยู่ด้วยกัน
อ่าสำหรับอาหารของปลาฉลามก็คือปลาสีกุล ปลาข้างเหลืองจำนวนประมาณ แปด กิโลกรัมค่ะ ปลาฉลามหนึ่งตัวเขาจะได้กินอาหารตัวละประมาณครึ่งกิโลนะคะ เป็นปลาสดที่สามารถนับได้ประมาณ สี่ถึงห้า ตัวต่อเจ้าปลาฉลามหนึ่งตัวค่ะ สำหรับอุโมงค์ปลาฉลามที่bungchawakของเราตรงนี้นะคะ เป็นอุโมงค์ที่มีความกว้างที่สุดในเอเชียค่ะ กว้าง หก เมตรยาวสิบหกเมตรมีปลาฉลามอยู่ด้วยกัน
เฮ้ยขี้มันเป็นอะไรแหวกอ่ะกัดกัน ขี้มันดิ
สิบเอ็ด ตัว สี่ ชนิด สี่ สายพันธุ์นะคะ
ขี้
สายพันธุ์แรกนะคะ อยู่เหนือศีรษะของท่านสีผิวเข้มๆ
เบอร์อะไรวะนะ
ว่ายน้ำช้าๆก็คือ Sand Tiger Shark หรือว่าฉลามเสือทรายค่ะ
เบอร์อะไร หนึ่งสอง
เป็นฉลามที่มาจากแอฟริกาใต้นะคะ
ค่ะ
เขามีอายุตอนนี้ประมาณ สิบสอง ปีค่ะ ขนาดลำตัวเขาอยู่ที่ประมาณ สองเมตรหกสิบถึงสามเมตรนะคะ
เฮ้ย ไป
ว้าว
ขี้มันถูกเร็ว
อ่าและสำหรับเจ้าตัวที่มีลักษณะเป็นลำตัวเป็นสีเทาบรอนซ์นะคะ ก็คือ Lemon Shark เป็นฉลามที่มาจากประเทศเกาหลีค่ะ แต่ว่าถิ่นที่อยู่อาศัยของเขาในท้องทะเลธรรมชาติ สามารถพบเห็นได้ในทะเลแถบแปซิฟิกนะคะ ตอนนี้มีอายุประมาณ สิบสอง ปี
โอ้พลาด
ขนาดลำตัวเขานะคะอยู่ที่ประมาณ
มีพลาด
เข้าปากแล้ว
สองเมตรหกสิบถึงสามเมตรนะคะ และสำหรับเจ้าตัวโตๆที่นอนอยู่ใกล้ๆนักประดาน้ำนะคะ ก็คือ Nurse Shark หรือว่าปลาฉลามขี้เซาค่ะ การที่เราเรียกว่าฉลามขี้เซานะคะ ก็สมชื่อเลยทีเดียวค่ะ วันหนึ่งนะคะ เขาจะนอนวันละประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมง ตอนนี้มีอายุประมาณ สิบสอง ปี ขนาดลำตัวเขานะคะ อยู่ที่ประมาณ สามเมตรสิบเซนติเมตรค่ะ
มันนอนทั้งวัน
ค่ะ
ค่ะ และสำหรับเจ้าตัวเล็กสีเหลืองนะคะ ที่มีลายจุดสีดำก็คือ Leopard Shark หรือว่าฉลามเสือดาวค่ะ เป็นฉลามที่ไม่ดุร้ายนะคะ พบเห็นได้ในทะเลแถบอ่าวไทย แล และฝั่งทะเลอันดามันค่ะ ขนาดลำตัวเขานะคะ สามารถโตกว่านี้ได้อีกนะคะสำหรับเจ้าเสือดาว โตเต็มที่ประมาณ สาม เมตรนะคะ
เออ
แน่มีหัวบานอะ
ค่ะสำหรับปลาฉลามนะคะ เขาจะมีฟันอยู่ในปากครั้งละประมาณ สามร้อยห้าสิบ ซี่นะคะ ฟันของปลาฉลามก็เหมือนกับมนุษย์เรานี่แหละค่ะ ที่มีโอกาสที่จะบิ่นหักกร่อน แล้วก็มีฟันซี่ใหม่สามารถงอกขึ้นมาทดแทนได้ ในช่วงชีวิตของปลาฉลาม เขาสามารถเปลี่ยนฟันได้ถึง สามหมื่นห้าพัน ซี่นะคะ เปลี่ยนได้เรื่อยๆ เพราะว่าปลาฉลามเป็นปลาที่มีอายุค่อนข้างยืน
ไม่น่าจะเห็นวะ
ถ้าไม่มีใครตัดหูไปกินซะก่อนนะคะ สามารถอยู่ได้ประมาณ สี่สิบ ปีเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับเจ้าปลาตัวเล็กๆนะคะ สีเงินที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับปลาทู ก็คือปลามงหรือปลาหางแข็งค่ะ การที่นำมาเลี้ยงไว้นะคะ ภายในอุโมงค์เดียวกับปลาฉลามตรงนี้ ก็เพื่อที่จะให้เขานะคะมาเป็นเพื่อนเล่น เป็นของเล่นให้กับเจ้าฉลามค่ะ แต่ในบางครั้งก็อาจจะตกเป็นอาหารว่างบ้างก็มีนะคะ แต่ก็น้อย เพราะว่าเรามีการให้อาหารทุกวัน วันละหนึ่งมื้อนะคะ สิบสี่นาฬิกาค่ะ
เขาพาลูกทัวร์ลงมาดู
สำหรับไม้สีเหลืองหรือว่าสีดำที่นักประดาน้ำของเราได้ถือไว้ เป็นเพียงท่อ พี วี ซี ธรรมดานะคะ ไม่ได้มีกระแสไฟฟ้าหรือว่าอันตรายที่ร้ายแรงกับปลาฉลามเลย แต่การที่เขาต้องถือไว้ก็เพื่อที่จะเป็นไม้ค้ำยันผลักดันเจ้าปลาฉลามไม่เข้าใกล้จนเกินไปเท่านั้นเองค่ะ
ถ้ามีฟ้า มีไฟฟ้าแตกครับ ชัดเลย อยู่บนน้ำก็มีเหรอ ปลาด้วยฉลาม
ค่ะสำหรับส่วนที่เราเรียกว่าหูฉลามนะคะ ก็คือครีบที่อยู่บริเวณคู่หน้าทั้งซ้ายและขวานะคะ แต่ที่จริงแล้วก็สามารถนำมารับประทานได้ทุกครีบ ยกเว้นครีบหาง ซึ่งไม่นิยมรับประทานค่ะ
ไม่นิยมแต่ก็
สำหรับขนาดตัวของปลาฉลามที่ทุกท่านเห็นอยู่ในเวลานี้นะคะ เป็นขนาดที่เทียบเท่ากับลำตัวจริงเลย เนื่องจากแผ่นอะคริลิกตรงนี้หนาประมาณ หก นิ้ว อยู่ในลักษณะรูปโค้งจะไม่ทำหน้าที่ขยายนะคะ แต่ว่าจะทำให้ท่านมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านในเล็กลงด้วย สามารถเปรียบขนาดตัวของปลาฉลามกับนักประดาน้ำที่อยู่ด้านในได้นะคะ คนที่อยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือของท่านมีน้ำหนักเฉียดเฉียดร้อยเลยทีเดียว แต่การที่ลงไปอยู่ภายในอุโมงค์จะทำให้เรามองเห็นเขาตัวเล็กลงนะคะ
หนาวได้บาดนี้ทั้งหมด มันว่า เอาที่เจ็ด
อ่ารู้สึกว่าตอนนี้อาหารหมดแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับนักประดาน้ำลูกหน้าแห่งbungchawakของเราด้วยนะคะสำหรับการแสดงตรงนี้มีทุกวันวันละหนึ่งรอบ สิบสี่นาฬิกาค่ะ ท่านใดสนใจสามารถเข้ามารับชมได้ทุกวันนะคะ วันละหนึ่งรอบนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ
แบบ